เลาะเรื่อยไปริมโขงโยงใจจิต ทำให้คิดถึงต้นโพตาดไฮหนักหนา ต้นนี้ใส่น้ำ เต็มอุรา ใบก็เขียวงามสง่าสุขสมใจ ต้นอื่นๆพอประทัง ชีวิต ดินก็แห้ง น้ำก็มิด เติมไม่ได้ รีบจรลีกลับมาอย่างเร็วไว ตัก อ่างน้ำตาดไฮ ใส่ ต้นโพเอ้ย ต้นโพต้นนี้ เอาเม็ดมาจากพุทธคยา เพาะที่เมืองไทย ขณะนี้ ต้นก็เริ่มสูงแล้วประมาณศอกหนึ่งใบเขียวไม่มีหล่นสักใบ แต่ต้นอื่นๆน้ำแห้ง ใบหล่นแต่ยังไม่ตาย ต้องรีบเติมน้ำให้เยอะๆ เอาบุญด้วยกันทุกท่าน ต้นพระศรีมหาโพธิ์ เกิดขึ้นที่ไหน ที่ตรงนั้นจะมีแต่ความสุขสงบร่มเย็น ตลอดไปด้วยพุทธบารมีแห่งพุทธองค์ สาธุ อิมินา สักกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามา อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสถาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติ สาธุสาธุอุกาสะอุกาสะข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทุกองค์ทุกตนบัดนี้ถึงคราวแล้วถึงสมัยแล้วข้าพระพุทธเจ้าน้อมกราบอาราธนาทั้งหลาย ดังกล่าวมาแล้วนี่นั้นจงเสด็จญาติตามมารวมกันเป็นพละกำลังอันสาร ขอดลบันดาลให้ข้าพเจ้าทั้งหลายนี้จงมีแต่ความสุขความเจริญให้ชนะมารทั้งแปดทิศสิบทิศขอให้มีฤทธิ์เดชเดชานุภาพอันยิ่งใหญ่ไพศาล ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายนี้จะทำการสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังเป้าหมายทุกประการในการทุกเมื่อโดยจะปันนันเทินอีกประการหนึ่งข้าพเจ้าขออัญเชิญพุทธศาสนิกชนทั้งหลายพร้อมทั้งนางทั้งแปดตนอยู่ตำบลทั้งแปดทิศนางเสน่ห์ผู้มีฤทธิ์อยู่ทิศบูรพานางโลกาผู้มีคุณอยู่ทิศอาคเนนางแม่ธรณีผู้เล็งเห็นอยู่ทิศทักษิณ นางแม่พระคงคาเจือสิ้นอยู่ทิศหรดีนางเวทผู้มีราศีอยู่ปัจฉิมประเทศนางมนตาผู้วิเศษอยู่ทิศพายัพนางโภคบดีประจำประจักษ์อยู่ทิศอุดรนางมิกาอุมาอยู่ทิศอีสานนางทั้งแปดสถานนี้เอ่ยจงพร้อมกันมาโมทนาส่วนบุญด้วยข้าพเจ้าและจงช่วยกันไปประกาศเป่าลองทั้งสิบหกห้องชั้นฟ้าสุราลัยตลอดไปจงซึ่งโสรสัพพภูมินข้าพเจ้าขออัญเชิญดาวองค์อมรินทร์ทเวสสุวรรณพระเพชรลูกันปมาตุลีมหาราชทั้งสี่ดุสิตาเทวราชอเลืองฤทธิ์จุลรถมหาปรากฏวิมานวดีเพศประจักษ์ฤทธิ์ สารทิอยู่ทุกย่อมยาบรรดาสวรรค์ ขออัญเชิญมาสโมสรสันนิบาตประชุมให้พร้อมกันข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าท้าวมหาราชจตุโลกบาลทั้งสี่แม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระโพธิ์ศพแม่พระธรณีแม่พระคงคา พญายักษ์ทั้งหลายพญาครุฑทั้งหลายท้าวมหาราชทั้งสี่ท่านเป็นเท่าจตุโลกบาลรักษาโลกมนุษย์แม่ธรณีผู้เล็งเห็นเจ้าปู่ตาดให้คนบังบดลับแลจงมาเป็นกำลังลุกขเทวาภูมิเทวาขอให้โปรดมาสะเดาะเคราะห์สะเดาะเข็นให้ผู้ข้าทั้งสองตลอด